โอเคค่ะ ตอนแรกเป็นแบบใช้ manual adapter นะคะ ก็ลองขึ้นชัตเตอร์ รูรับแสง speed ห้าร้อย เสียงชัตเตอร์ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมด auto ก็ปรับตรงนี้มาให้อยู่ตรงโหมด auto manual adapter ถอดออกได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้นี่ค่ะ มันก็วัดแสงมันก็จะปรับเปลี่ยนตามค่ารูรับแสง เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็นบอก speed โอเค อ่ะ สมมติถ่ายตรงนี้รูรับแสงที่เอากว้างสุด หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด ทีนี้รูรับแสงเท่าเดิม แต่นี้แหงนหน้าเลนใส่ไฟเลยนะคะ เสียง speed เปลี่ยนไป อ่า ลองปรับเป็น สิบเอ็ด ที่จุดเดิมตรงนี้ speed เปลี่ยน รู สิบเอ็ด หงายหน้าเลนใส่ไฟเลยนะคะ speed เสียงเปลี่ยน อีกทีหนึ่งคราวนี้ สี่ รูรับแสงสี่ ถ้าถ้าไฟตรงนี้มันดับลงก็คือเราปรับไปที่ตัวเช็คนะคะ เราปรับกลับมาที่ on อีกทีหนึ่งมันจะขึ้นให้เราเห็น ตอนนี้กล้องบอกค่ารูรับแสงอยู่ที่ประมาณสี่ ประมาณสี่นะคะ ก็นี่แหงนใส่ไฟเลย speed เปลี่ยนค่ะ แสดงว่าวัดแสงทำงาน speed ชัตเตอร์ปรับเปลี่ยนตามรูรับแสงและก็ตามค่าแสง อันนี้คือโหมด auto ชัตเตอร์ B ไหนๆก็ไหนๆแหละ ลองให้ดู ปรับตัวนี้เป็นตัว B ทำงานนะคะ ปกติค่ะโอเคค่ะ